ตามคำเรียกร้องเนาะ โก
ครับ
มาหาแม่จนได้เนาะ
มาจนได้ครับ มาจนได้ครับ
เออ นี่ไง สวัสดีครับ อีหยังเนี่ย ซกเล็กมันมาเนี่ย
ซกเล็กครับเนี่ย
มีจุอยู่บ่ล่ะ
ไม่ มันบ่น่าพลาดนะครับเนี่ย มันกอดตับ โอ้ย ดิ้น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  เอ้ย มันเนี่ย โอ้ย ตับแท้ครับ
โอ้ย โอ้ ครับ ตับดิ้นนุ่งดิ้นดิ้น อ๋อ มาล่ะ คุณอะไรเนี่ย คุณอหย่างก่อน คุณโรด
คุณโรด คุณโรด คุณโรด คุณโรด
คุณยศพัฒน์
เพราะเราเดี๋ยวต้อง
มันต้องรอปลาแดกนะ ต้องรอปลาแดกนะครับ
นี่คุณใช้บ่
ปลาแดก
มาใส่บ่
ใส่
ใส่บ่ ใส่บ่
โอ้ ใส่ได้ ได้ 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 ได้
MUM ครับ
หม่ำแซ่บ หม่ำแซ่บ เดี๋ยวเอาให้
หม่ำแซ่บ
เออ เดี๋ยวจัดให้
แม่ครับ คุณแม่ครับ
อันนี้ใส่ดีเป็นพก
นี่ครับ พกครับ เทศน้ำเหนียวมาจอด เอ้ย สีเลยครับ
เอ้ย น้ำขมๆ
อีพ่ออีแม่
อันนี้คือสิอยากครับ แล้วเหนียวมึงส่ง เห็นไหม เห็นไหม ยืน โอ้ย ยืนกลืนน้ำลายอยู่เนี่ย
อ่ะ โอ้ จังครับ
อันนี้คือหยังเนี่ย อันนี้ดีบ่
อันนี้ก็ดีครับ ดี
บ่แม่น
อันนี้ต้มเนาะ เดี๋ยวต้มใส่กัน เดี๋ยวต้มใส่ไก่ครับ นี่ พ่อไปต้ม
ให้แม่ลองอันนี้ครับ
พ่อ
ลอง
อันนี้บ่ต้องเอานี่ เอานี่ให้นี่ เพราะว่าน้ำมันนี่
เออ อันนี้ก็น้ำดีคือกัน
น้ำดีคือกันครับ อันนี้ซอยจุบ่เนาะ
เอาละ เพิ่นสิซอยจุ
เอาละ ได้บาด ซอยจุได้บาดเด้อ เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย กอดตำครับเด้อพี่น้อง ดิ้น
บ่ไหวเด้อ ซอยไปนำแล้วก็กินไปนำนี่มันสิเบิดก่อนเด้ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง ตำหมักตอนไงแต่ว่า
จักหน่อยครับ มันต้องเก็บปากเต็มคำ
เฮ็ดแจ่วแล้วบ่ลูก ฮะ ลูกหลานเฮ็ดแล้วบ่
ข้าวคั่วครับแม่
โอ้ย บ้านเฮานี่เนาะ บ่มีหยังครบ อันนี้เขาก็ซื้อมาแล้วนี่ ไปแล้วพุ่น ไปแล้วพุ่น พุ่น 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 ขอบๆ งามๆ พุ่น เอาไปแช่ตู้เย็นล่ะ คือว่าเอาเนื้อกับตับ เอ้ย เขาจะเฮ็ดซกเล็ก เอาไปแช่ตู้เย็นแล้ว
แช่แข็งแค่แล้วบัด
ครับ โก คุณ
บ่
โอ้ย เอ้ย พอก่อน ซิมก่อน ซิมก่อน อย่าฟ้าว โอ้ย
ว้าว วันนี้เจ๊กินอะไรคะ
วันนี้กินซกเล็กค่ะ
อ๋อ วันนี้กินซกเล็ก โอ้โห ดูสิคะ อันนี้ฝีมือใครคะ
ฝีมือโก ลูกโกเขา วันนี้เขามาหา
อ๋อ ลูกโก
นี่ค่ะ
อ๋อ โอ้โห ดู อันนี้ตับ ว้าว อื้อหือ แกล้มด้วยมะระขี้นกเหรอคะ
ไม่ขมเท่าไหร่
อ๋อ อันนี้ดี ดีลงมานะคะ ดีมากเลยค่ะ ยังไม่ขมเท่าไหร่ ใส่เพิ่มอีกนิดนึง นี่นะคะ ดีค่ะ ดีโรมันเนี่ยอร่อยนะคะ
อร่อย หม่ำทำดี
ใช่ค่ะ หม่ำทำดี ถ้าคนไหนชอบแบบอะไรนะ ไม่ค่อยขมมากก็ได้นะคะ
ถ้าไม่ขมมาก
อันนี้ก็ไม่ค่อยขมมาก
ไม่ เขาใส่มาแล้ว แต่ทีนี้เจ๊กินขม
ใช่ค่ะ บ้านเรานี่กินขมมากเลยนะคะ
บ้านเรามันเหมือนปอบ
<laughs>
อันนี้ใช้วิจารณญาณในการกินนะคะ แล้วแต่คนชอบ อันนี้ก็เดือน 2 เดือน 3 เดือนกินที ไม่ได้กินทุกวันค่ะ
ใช่ค่ะ
นึกอยากกินน่ะ
แต่ก่อนหนูก็กินไม่เป็นนะคะ ตอนนี้หนูเริ่มกินเป็นแล้วค่ะ
แต่ก่อนเจ๊ก็กินไม่เป็น มาอยู่กับลุงหม่ำ เหลือแต่ผีที่ยังไม่ได้กินเนี่ย
ใช่ค่ะ มาอยู่กับลุงหม่ำนี่กินได้เป็นหมดทุกอย่างเลยค่ะ ก็ชุเล็กก็กินเป็น แล้วก็อะไรนะ อ่วง อ่วงคงๆ ก็กินเปียงค่ะ
มาอยู่แล้วก็กลืนกันไป
ดีแล้วค่ะ กินเปียงทุกๆ อย่าง ไปไหนจะได้ไม่อ้วก
อร่อย เหมือนคนใช้ท้องเลยอ่ะ ผักแพว
อ๋อ ใช่ ผักแพวด้วยค่ะ ดูสิคะ
ชอบตับมากกว่า
ตับออกหวานๆ ใช่ไหมคะ
เอาเมื่อกี้ทำไมไม่ อ๋อ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอาไหนอ่ะ อันนี้อ่ะ
นี่ อันนี้ตับนะคะ
แม่มดกินเป็นทุกอย่างค่ะ
กินเป็นทุกอย่างก็ดีแล้วค่ะ
ไปไหนก็ไม่อดตาย
ใช่ค่ะ
นานๆ กินที เดือน 2 เดือน 3 เดือนกินที แล้วก็กินยา อะไรนะ เรียกอะไรนะ ล้าง
ยาล้าง ตามด้วยมะระขี้นกค่ะ
รส อันนี้ จานนี้กินคนเดียวค่ะ ที่ใช้มือ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไร ถ้ากินไม่หมดพวกหนูก็กินได้ค่ะ แต่ตอนนี้หนูไม่หิว หนูก็เลยไม่กินค่ะ
ใช่
เพราะว่าหนูเพิ่งกินข้าวเปียกมาค่ะ เพิ่งกินข้าวเปียกมาก็เลยยังไม่กิน ยังไม่หิวค่ะ ถ้าหิวนี่ไม่เหลือนะคะ ชูดด้วย เชี่ยหลายเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าคนไหนอยากกินนะคะ มีดีหมั่งนะคะ
หม่ำทำดี
หม่ำทำดีค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ค่ะ นี่ใช้แว่นก็มีนะคะ